สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้องคำพูเชียงตุงนะคะ วันนี้น้องคำพูจะทำอะไรเนาะมาในสวนแบบนี้ มาเอาอะไรดีนะ มาเก็บผักหรือเปล่านะคะ ไม่ค่ะ วันนี้น้องคำพูไม่มาเก็บผักไปทำกับข้าวนะคะ แต่น้องคำพูจะมาเก็บอะไรไปทำของกินเล่นค่ะ อะไรนั่นคือ <laughs> มันม่วงนะคะ น้องคำพูจะเก็บมันม่วงไปทำขนมกินค่ะ วันนี้ก็ เนื่องจากฝนตกมาหลายหลายวันมากเลยนะคะ วันนี้น้องคำพูก็เลย อยากกินขนมค่ะ คือเห็นใน TikTok เขา ทำเยอะค่ะมัน เยอะมากเลยนะคะ แบบว่าบางคนก็เอา มันม่วงบางคนก็ฟักทองได้นะคะ บางคนก็มันฝรั่ง ตอนนี้น้องคำพูก็ กำลังจะมาเอามันแรงมันม่วง ภาษาคืนเขาเรียกมันแดงมันแดงนะคะ แต่ว่าภาษาไทย <laughs> เป็นมันม่วงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ว่าจะมีโหหรือยังนะคะ คือใส่ถุงมือ <laughs> ขุดเอาค่ะ ดินมันชื้นอยู่นะคะ ปลูกได้2 เดือนกว่าแล้วนะคะ ไม่รู้ว่า จะมีโหหรือเปล่า จริงๆเขาบอกว่า3 เดือนถึงจะโหใหญ่นะคะ แต่ตอนนี้มันเพิ่ง2 เดือนกว่าค่ะ ขุดเลยแล้วกันนะคะ ขุดด้วยมือเปล่าค่ะ โอ้โห ต้นมันเต็มเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีโหหรือเปล่า ว้าว มีอยู่ค่ะโหเล็กนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะทุกคนเอามือมาขุดๆเอาเองค่ะ ตรงนี้หักแล้วโหเล็กมัน ยังโหเล็กอยู่เลยนะคะ คืออยากกินค่ะ อยากกินก็ต้อง มาขุดเอา นี่นะคะ เพิ่งได้2 อัน ปลูกได้2 เดือนเอง อาจจะโหไม่ใหญ่ 2 เดือนกว่า หาโหที่ใหญ่ๆดีกว่านะคะ โอ้ อันนี้โหใหญ่กว่าเมื่อกี้นะคะ นี่โหเล็กปล่อยมัน ถมไว้ เดี๋ยวค่อยโตอีก นี่นะคะทุกคนน้องคำพูได้ขนาดนี้แล้วนะคะ มันสีม่วง ดินดำปีๆเลย เดี๋ยวไปดูเลยค่ะว่าน้องคำพูจะทำขนมแบบไหนนะคะ แบบนึ่งหรือแบบทอดดีเนาะ นี่โหเท่านี้ โหเล็กอยู่เลยนะคะ คือน้องคำพูไม่ใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ คือปลูกแบบธรรมชาติให้มันโตแบบธรรมชาติแบบนี้ก็เลย โหเล็กค่ะ ถ้าใส่ปุ๋ยอาจจะโหใหญ่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าจะทำอย่างไรกินดีเนาะ น้องคำพูก็ไล่เอามันมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ สีสวยไหม นี่มันปลูกเองเลยนะคะ ก็จะมาปอกมันแล้วก็ต้มมันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อย มาดูกันเลยค่ะว่า จะทำขนมอะไรดี ตอนนี้น้องคำพูก็ต้มมันอยู่นะคะ อันนี้คือแป้งนะคะ คือ ปั่นด้วยสีด้วยเครื่องอันนี้แล้วก็เอามาใส่ แผ่นบางๆ มัดห้อยแบบนี้นะคะ เพื่อให้น้ำมันไหลออกแล้วให้เหลือแต่แป้งมันข้นๆนะคะ แล้วก็จะมาเทนี่ออกแล้วก็ มาทำเลยค่ะขนม หลังจากเทแป้งออกก็แป้งจะเป็นแบบนี้นะคะ ล้างมือให้สะอาดแล้วมือจับเลยค่ะ เป็นแบบนี้ แต่ว่ามันเนียนเดี๋ยวนิดหนึ่งนะคะ น้องคำพูจะเอาแป้งข้าวเจ้าผสมนะคะ อันนี้คือข้าวเหนียวล้วนๆนะคะ แช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ แช่ไว้ก็ ตอนจะนอนแล้วก็ตอนเช้ามาก็ สีด้วยเครื่องอันที่น้องคำพูให้ดูเมื่อกี้นะคะ สีเครื่องอันนั้นเสร็จแล้วก็ เอามามัดแล้วก็แขวนไว้นะคะ ก็จะได้เข้าแบบนี้นะคะ ส่วนผสมยัง <laughs> ไม่บอกทีนะคะ จะทำอะไรขนมอะไรยังไม่รู้จักชื่อทีค่ะ ก็รอมันม่วงสุกอยู่นะคะ รอมันม่วงสุกอยู่ค่อย มาผสมแล้วก็มาทำดูพร้อมๆกันเลยค่ะว่าจะกินได้ไหมนะคะ คือน้องคำพูก็ยังไม่เคยทำกินสักครั้งเลยค่ะ เห็นใน TikTok ก็อยากกินก็เลย ทำนะคะ บางคนก็ซื้อ ไม่ใช่ <laughs> บางคนก็ เป็นแป้งอะไรอะข้าวเจ้านะคะ บางคนก็เป็นแป้งข้าวเหนียว บางคนก็เป็นแป้งอะไรไม่รู้หลายๆอย่างเลยค่ะ น้องคำพูก็เลยจะมาทำแป้งข้าวเหนียวนะคะ วันนี้ น้องคำพูไม่อยากออกไปซื้อข้าวแป้งข้างนอกค่ะ ช่วงนี้มันไม่ โควิดระบาดหนักนะคะน้องคำพูก็เลยอยู่บ้านค่ะในหมู่บ้านน้องคำพูไม่มีขายนะคะก็เลย สีข้าวทำเองแบบนี้นะคะ ตอนนี้มันก็สุกแล้วนะคะนี่ค่ะมันม่วง เราก็จะมา ขยี้ให้มันเละๆให้หมดนะคะแล้วก็ เอามาผสมแป้งค่ะแล้วก็ทอดนะคะน้องคำพูก็จะใส่กะทิผงนะคะนี่คือกินแล้วแล้วก็ผงฟูค่ะ นี่ก็กินแล้วปิดไว้ คือแบบว่ามันใส่กะทิน้ำไม่ได้นะคะแล้วก็น้ำตาลค่ะแล้วก็เกลือเล็กน้อยนะคะ น้องข้าวฟูก็จะมาใส่กะทิในมันนี่นะคะแล้วก็มาผสมกับแป้งค่ะ ใส่แล้วแต่ อยากจะใส่เลยนะคะน้องคำพูทำมั่วๆค่ะอันนี้ แล้วก็ใส่ผงฟูเล็กน้อยนิดนึงนะคะ นิดเดียวค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะน้ำตาลก็แล้วแต่จะชอบเลยนะคะใน TikTok เขา ก็ไม่บอกรายละเอียดนะคะ ก็เกลือนิดนึงค่ะ แล้วก็มาปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะเดี๋ยวเราดูเลยค่ะ <laughs> รอดูตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว <laughs> คือน้องของโฟนี้เป็นคนพูดอะไรแบบว่า มันยังไงอะ พูดซ้ำๆซ้ำๆเลย ไม่เข้าใจตัวเองจริงๆเลย ตอนนี้น้องคำพูก็ปั้นเป็นรูปแบบนี้แล้วนะคะก็ตั้งน้ำมันร้อนแล้วก็มาทอดเลยค่ะ
ก็เนี่ย นะ นี่ใครมาเอา นี่ก็มาเอานี่ไม่เอา แม่ก็ ก็ กินกันนะที่กิน เอาสู้กิน ใส่อะไรยังไม่เป่าเนาะ จากมือไปมือแต่มันไปมือกินเนี่ย เอาสุกว่ามาเอามา อย่ามือยิงปืน
<laughs> มันมีนิดเดียวนะคะ ก็เลยไม่พอค่ะ นี่คือจะทำข้าวมันนะคะ อันนี้คือมีออกข้างในมันนะคะ ปั้นแบบนี้ ไส้ข้างในมันจะเป็นถั่วลิสงตำใส่อ้อยนะคะนี้ แล้วก็ตัดมันใส่ในนี้ แล้วก็พับ แล้วก็เอาทอดเลยค่ะ อันนี้ก็อร่อยนะคะ แป้งมันเยอะกว่ามันม่วงนะคะ ก็เลยต้องทำแบบนี้
อืม อ่า อืมอืม อืม ขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ย เราจะไป
ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะทุกคน ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือที่เป็นมันม่วงนะคะ ชิมดู โห เหมือนใน TikTok เป๊ะเลย
เออ เดี๋ยวเช้านี้มัน ห้าง
อร่อยอยู่นะ อร่อยสุดยอดเลยค่ะ อันนี้เป็นข้าวมันนะคะคือ มันม่วงเราไม่เยอะนะคะ ก็เลย ทำสองอย่างไปเลยค่ะ นี่นะคะ ข้างในจะเป็น ถั่วลิสงตำใส่อ้อยนะคะ คืออร่อยค่ะ มาเลยค่ะใครจะกินด้วยอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้พ่อมาชิมดู ว่า อังกฤษน้องของผมทำไม่อร่อยไหมคะ ว่า ชุกเก่าจุ่มจ้า มายังคุณพ่อก็ยังไม่ว่างค่ะวันนี้หลานมาเล่น ว่างนะคะก็เลย เล่นหลานอยู่ข้างล่าง คือ เสียงดังไปนิดนึงนะคะ อร่อยข้าว อร่อยมากๆยิ่งกินร้อนๆยิ่งอร่อยนะคะ อร่อย ทอดเสร็จแล้วนะคะอันนี้คือข้าว ที่ใส่มันม่วงนี่คือข้าวมัน ข้างในจะเป็นไส้โถลิสง แตงโซะนะคะส้มตำเชียงตุง <laughs> กินกับน้าสะใภ้แล้วก็แม่ พี่ชาย อันนี้รสชาติมันจะ แบบว่านุ่มๆหอมมันม่วงนะคะ
ฉันจะชมได้
อร่อยนุ่มๆค่ะ
แก้วมากินไหนแก้วแม่งนี่เนาะ
อันนี้อร่อยนะคะ
มันไปใจไหนแก้วห้องไหนเฮิงมาเนาะ เออเนี่ย
เสร็จแล้วนะคะขนม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ
คุณต้องกินน้ำตาลหน่อยฮะ
ขนมอร่อยอร่อยนะคะใครอยากกินก็มาเลยค่ะอันนี้คือ
เฮิงมาเลย แย่มา
ไส้ถั่วลิสงใส่อ้อย
อีกว่า อร่อยฮะอร่อยเนาะ
เยอะมากกิน เขามันถึงอ่ะ
เออตั้งกินถกที่ท้องโต
เตรียมเลยสองวัน
ไอ้บุ๊กมันก่อนนะ อ่านที่นี่เนี่ย
สองวัน
โอ้โหแก้วเลย
โอ้อ่านที่นี่นะ
เออตาโดนเกี่ยวอีกเลยมึง
อันนี้คุณเหรอ
ตัวเออ
อย่าลงมาหาอย่าเลย
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลัง
มาทางไหน
อ๋อ
ใจให้น้องคำโพทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
อ่า
<laughs> ลานมายุ่ง สวัสดีค่ะบ๊ายบาย